หาอะไรยันไว้นิดนึง
เลย
เอาเซลอะไรเรื่อง
ช่องแอนแฟมิลี่ค่ะ
ลุงมืดเนี่ย
สวัสดีค่ะ
เห็นยัง
ช่องยาชีนะคะ
เอาของเพื่อ
ของลุงพันธุ์
เอาอย่าไปเขียนตัวทีมแสดงนะเด้อเฮ้ยหมอ
เขียนแล้วเขียนแล้ว ยังลบเอาเด้อ
อย่าไปเขียนนะอ๋อเบอร์โทรนะบอกโอเค
ด้วยนะคะ
วันทูทรี
สวัสดีครับ
ปูเองนะคะ
สวัสดี เอฟ ซี นะครับทุกทุกท่านนะครับวันนี้ก็ อากาศมันร้อนนะครับอากาศมันร้อน ก็จะมาพูดเกี่ยวกับ ประเด็นร้อนๆนะครับที่มันเกิดขึ้นในโลกโซเชียลตอนนี้นะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าใครที่ผ่านเข้ามาแล้วมาเห็น ประเด็นร้อนนะครับที่ไม่เกี่ยวกับท่านก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เนื่องจาก เรื่องประเด็นร้อนเนี่ยมันเกิดขึ้นมา หลายวันแล้วแหละนะครับ แต่ทุกฝ่ายก็พยายามที่จะปิดเงียบ ไม่อยากพูด เจ้าของเรื่องจนถึงปัจจุบันก็ยังไม่พูด นะตัวลุงช่างเองนะครับก็ได้ มีข้อมูลตั้งแต่ วันแรกตั้งแต่แรกๆเลยที่มีประเด็นเรื่องนี้นะครับที่ประเด็นร้อนเกิดขึ้นเนี่ย กรณีก็คือ ไอ้เจ้าของเรื่องเนี่ย เจ้าของปัญหาเนี่ยตัวปัญหาเนี่ยเรียกว่าตัวปัญหาเลย ไม่ยอมออกมาพูดสักทีนะครับ ทำให้คนอื่นเขาเนี่ย ถูกมองไปสารพัด โดยเฉพาะลุงช่างนะครับซึ่งไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเลย ในเรื่องประเด็นร้อนเนี้ย ก็นำถูกโยงมาเป็นตัว ตัวหลักเลยในเรื่องนี้ นะ วันนี้ ก็จะมาเคลียร์ประเด็นเกี่ยวกับ เรื่องเงิน หนึ่งหมื่น บาท ที่มันเกิดขึ้น ในประเด็นการขายที่พัก ของลุงจอมอ กับขายร้าน ที่เป็นทรัพย์สิน เป็นเงินส่วนของผู้ใหญ่ใจดี ที่ท่านเมตตาทำร้านให้ลุงจอมอ นะมีที่ทำมาหากิน ในพื้นที่ของป่าสวนผัก นะครับ การตกลงขาย บ้านพัก ขายร้าน ลุงช่างได้พูดคุยกับพ่อออฟแม่ออฟ ตลอด ปรึกษากับผู้ใหญ่ใจดี เจ้าของทรัพย์สิน เราคุยกันเสร็จสับตกลงราคากับ เอฟ ซี จากต่างประเทศที่ท่านมีวัตถุประสงค์อยากจะ ส่งมอบไม่ว่าจะเป็นบ้านพักกับร้านค้า เอาไว้ที่ ทุ่งนา เอาไว้ที่ทุ่งนา ให้ลุงช่างกับป้าสวนผักดูแล อันนี้ก็ต้องขอบพระคุณนะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่อยู่ต่างประเทศนะครับ ที่ท่านอาจจะเข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะครับ ก็ต้องขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ท่านมีความเมตตา ซึ่งหาคนที่มีความเมตตาแบบนี้ได้ยากมากนะครับ ในโลกปัจจุบัน ทีเนี้ย การตกลงนะครับ การตกลงซื้อขายเนี่ย เป็นการตกลงนะครับ ระหว่างเจ้าของที่พักก็คือลุงจอมอ แล้วก็เจ้าของร้าน ร้านถ่ายรูปเนาะ
ครับ
ร้านค้าที่ผู้ใหญ่ใจดีทำให้ ก็เป็นการตกลงราคา ตกลงราคากัน อ่า มีทั้งแอร์แล้วก็แบบไม่มีแอร์นะครับ ตกลงราคาแบบมีแอร์เนี่ย เฉพาะบ้านเนี่ยห้าหมื่น ร้านค้าสามหมื่นห้านะครับ นี่คือราคาที่คุยกันครั้งแรก พอตัดแอร์ออกไปตัวละหนึ่งหมื่นบาท มีแอร์สองตัวตัวละหนึ่งหมื่นบาท ถ้าตัดแอร์ออกไปบ้านเหลืออยู่ที่สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้า
ไม่ถึงห้าหมื่นแล้วนะครับ ลดไปสองหมื่นเอ้ยลดไปหมื่นห้าถูกไหม
ครับ
ลดไปหมื่นห้าส่วนบ้าส่วนร้าน จากสามหมื่นห้าเหลืออยู่สองหมื่นห้าครั้งนี้นะครับ เหตุเหตุจำเป็นที่ที่เราขายเนี่ย ที่เขาจำเป็นต้องขายเนี่ย คือแม่ผู้ใหญ่ใจดีท่านไม่สบายนะอย่างที่เป็นในประเด็นนี้แหละนะท่านไม่สบาย ท่านก็เลยอยากในเมื่อไม่เก็บไว้นะลุงลุงจอมอไม่เอาไว้ จริงอะแม่ไม่อยากให้ขายหรอกนะแม่ไม่อยากให้ขาย แต่แม่จำเป็นต้องใช้เงิน แม่ก็เลยอยากอยากได้ส่วนที่เป็นของแม่เนาะ
ครับ
ทีเนี้ยมันมีอ่าคนที่ไม่รู้เรื่องอะนะคนที่ไม่รู้เรื่องพยายามที่อยากอยากจะรู้เรื่อง อยากจะทำเป็นเหมือนว่าฉันรู้อะอ่ะยกตัวอย่างอ่ะลูกชายลุงจอมอนะลุงจอมอเนี่ย บอกว่าไปถามพ่อ พ่อบอกว่าพ่อไม่เคยพูดว่าโอนเงินให้ลุงช่างกลับกลายเป็นว่าลุงช่างกับผู้ใหญ่ใจดีเนี่ย ไปพูดกันเสียเองอ้าวโยนขี้มาทางลุงช่างกับแม่ผู้ใหญ่ใจดีอีกแล้วก็อยากจะอธิบายนะครับ อธิบายในคลิปนี้ให้กับลูกชายลุงจอมอให้เข้าใจนะ คนเนี่ยจะดีจะชั่วอยู่ที่อยู่ที่ทำตัวนะสูงต่ำอยู่ที่ทำตัว ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำใช่ป่ะพูดถูกไหม
ครับถูกครับ
พูดถูกไหมครับ
ครับ
ถูกเนาะทีเนี้ยการการที่จะออกมาปกป้องพ่อในทางที่ผิด มันก็ไม่สมควรที่จะออกมาพูดนะควรจะปล่อยให้เรื่องมันเงียบไปเลย จริงๆมันมีมี เอฟ ซี เขาส่งคลิปมาให้ดูจริงลุงวันนี้ลุงช่างตั้งใจที่จะทำงาน แต่พอเห็นประเด็นนี้เกิดขึ้นนะครับ ก็เหมือนกับพยายามที่จะ ยังเอาเอาดีไปเข้าตัวเหมือนเดิม เอาชั่วให้คนอื่นเนี่ย เรื่องแบบเนี้ยถ้าใครที่มาอยู่กับลุงช่างจะรู้ว่าลุงช่างจะเป็นคนที่ตรงมากไม่อยากจะให้มีมีปัญหาเล็กๆน้อยๆกัน แต่มันเป็นปัญหาบานปลายไป ก็อยากจะให้ ลูกชายลุงจอมอเข้าใจนะครับว่า พ่อของ น้องเขาเนี่ย พูดกับผู้ใหญ่ใจดีจริง ว่าได้โอนเงินให้ลุงช่างหมื่นหนึ่ง มันก็ยังเป็นเรื่องที่คาใจถ้างั้นลุงช่างไม่ออกมาไลฟ์สดหรอก จริงไม่น่าจะดึงลุงช่างไปเกี่ยวเลยข้อตกลงที่ไปให้นายหมื่นอ่ามีฉายาแล้วได้นะ อ่าเป็นท่านหมื่นใช่ไหม
ท่านมือ
อ่าเป็นท่านหมื่นไปแล้ว ท่านหมื่นก็ออกมาทำคลิปแล้ว ท่านหมื่นก็ไม่ได้บอกลุงช่าง ว่ามีการตกลงให้สินน้ำใจหรือเป็นค่านายหน้าอ่าสองอย่างจะคิดเป็นสินน้ำใจหรือนายหน้าก็เหมือนกัน ไม่ต่างกันคำว่าค่านายหน้าคือการจัดซื้อจัดจ้างนั่นแหละฉันให้ค่าหัวเธอนะ อ่า ลุงจอมอจะไปพูดยังไงกับพ่อออฟแม่ออฟ ลุงช่างก็รู้นะลุงช่างก็รู้รู้มาด้านเดียวแต่ไม่รู้เพราะว่าเจ้าของเรื่องไม่ยอมออกมาพูดสักทีว่าพูดพูดตอนไหน นะส่วน คลิปเสียงของ ของผู้ใหญ่ใจดี
ผู้ใหญ่ใจดี
นะของผู้ใหญ่ใจดีของแม่ท่านนั้น พวกเรามีคลิปเสียงเราถึงกล้าออกมาพูด แต่วันนี้เราไม่ได้เอาคลิปเสียงท่านมาเปิดนะอย่าอย่า อย่าอย่ามาทำนิสัยแบบไม่ดีเอาเสียงท่านออกมาเปิดโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต เรามีอยู่แล้วคลิปเสียงการสนทนาเรามีอยู่แล้ว ถ้าเกิดเอามาเปิดเนี่ย ได้ได้เท่าไหร่ดี สักห้าแสนวิวเนาะ คงจะได้เงินเยอะพอสมควรนะแต่เราก็เก็บไว้ เก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับ อ่ะเสือพูดบ้าง อย่าให้ลุงพูดเยอะเดี๋ยวจะไลฟ์สดไม่ได้
คือใน ในฐานะที่เป็นอีกคนหนึ่งที่อยู่ใน วงจรของเรื่องราวที่เกิดขึ้น นะเมื่อเช้าก็ได้ไปพูดในไลฟ์สดแล้วว่ามันเหมือนกับละครเรื่องหนึ่งที่คนดูอยากจะรู้ตอนจบ
ครับ ครับ
นะแต่ในเมื่อคนเขียนบทละคร ไม่ยอมสรุปจบไม่ยอม ให้เรื่องนี้จบลงเสียที
อืม
คนดูที่เฝ้าดูอยู่เนี่ยที่ติดตามละครเรื่องนี้อยู่ ก็ยังเกิดนะคำถามที่ คลางแคลงใจนะฮะว่าอ้าว แล้วทำไมถึงไม่ เขียนบทละครนี้ให้มันจบเสียทีจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไง
ครับ
นะครับแล้วพี่เสือก็มีโอกาสได้ พูดกับคุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีนะครับทุกวันนะฮะตั้งแต่ ไลน์ไลน์แรกที่ไลน์มาหาลุงช่างเรื่องการขาย นะครับเรื่องการขายร้านนะฮะแล้วก็ ท่านก็บอกแล้วว่า จะมีการแบ่งทรัพย์สินที่เกิดจากการขายร้านเนี่ยนะครับ
อือฮึ
ให้ท่าน อาจจะประมาณสักครึ่งหนึ่ง นะครับจากจากที่ที่มีการพูดคุยกับคนขายนะแต่ว่าเราก็ไม่ได้คาดหวังหรือแม้ตัวแต่ตัวท่านเองเนี่ยท่านก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะได้ครึ่งหนึ่งท่านบอกว่าขอได้แค่ค่ายา นะฮะสักห้าพันก็ได้นะฮะหรือถ้าเขาใจดี
อืม ครับ
นะฮะสักหมื่นหนึ่งก็ก็โอเคนะครับแต่ว่าพอท้ายที่สุดแล้วเนี่ย
อืม
ท่านไม่ไม่ได้รับเลยแม้แต่บาทเดียว
มีหลักฐานไหมนี่
นะครับมีครับผม
มีใช่ไหมโอเค
ครับ
คลิปเสียงใช่ไหม
ครับ
จะเอามาเปิดไหม
<laughs> ไม่ต้องไม่เป็นไรฮะสรุปให้เลยนะครับคือท่านไม่ได้รับแม้แต่บาทเดียวนะฮะโดยคำพูดที่คนขายพูดกับท่านเนี่ยเป็นคำพูดที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันโหดร้ายเกินไปกับการใช้คำพูดแบบนั้น
อืม ครับ
นะครับซึ่ง
ท่านป่วยอยู่แล้วเนาะ
ท่านป่วยอยู่แล้วแล้วมาใช้คำพูดแบบนั้น
ป่วยกายแล้วป่วยกายอยู่
คือท่านก็เหมือนกับแบบว่า
ใช่
มันเหมือนเหมือนเหมือนกับนะคนที่กำลังจะจมน้ำแล้วรอเชือก
ถูกถูก
นะเชือกเชือกเส้นสุดท้ายที่มีคนกำลังจะโยนให้แล้วบอกว่าไม่มีเชือกแล้วเชือกเอาไปผูกอย่างอื่นแล้วเชือกเอาไปทำอย่างอื่นแล้วท่านก็เลยร้องไห้เลยนะฮะวันนั้นนะฮะระหว่างคุยกับพี่เสือเนี่ยท่านก็ร้องไห้นะครับคือกลายเป็นว่าณตอนนี้นะครับมันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าท่านไม่ได้รับส่วนแบ่งแม้แต่หนึ่งบาทนะฮะจากการขายทรัพย์ทรัพย์สินในครั้งนี้นะครับเราก็เลยรู้สึกว่าเออมัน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 ทำร้ายใจเกินเกินไปนะฮะสำหรับคนป่วยนะก็เลยกลายเป็นที่มาที่ลุงช่างกับป้าสวนผักได้ทำคลิปออกมาเพื่อจะให้นะท่านที่มีเมตตาท่านที่มีศรัทธาเนี่ยอยากจะให้ช่วยเหลือนะให้กับผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้นะครับ
อืม ก็เสริมเสริมเสือนิดนึงเรื่องเกี่ยวกับเชือกนะครับ เดี๋ยวจะว่าเอาเชือกไปทำอะไรนะ ถ้าเกิดวิธีการช่วยคนที่กำลังจะจมน้ำอยู่ ก็จะมีห่วง เป็นห่วงกู้กู้ชีพ ที่เขาผูกกับเชือกโยนลงไป เพราะคนที่กำลังจะจมน้ำเนี่ยเขาจะต้องพยุงตัวขึ้นมาที่ห่วง ถ้าเกิดมีแค่เชือกอย่างเดียวก็จมอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเสริมเสริมห่วงเข้าไปหน่อยนึง
ครับ
ครับ คือเป็นห่วงแล้วเนี่ยเรามีห่วง
อืม
อ่ะต่อ
ครับก็คือในในในฐานะที่เป็นคนที่อยู่ในเรื่องราวตรงนี้ที่เกิดขึ้นนะก็นะเราถือว่าการที่คนขายเนี่ยนะครับได้นะไปพูดนะฮะว่าได้มอบเงินนะฮะหนึ่งหมื่นบาทให้กับลุงช่างเนี่ยนะพี่เสือก็เลยมาคิดส่วนตัวว่าอาจจะเป็นเพราะถ้าพูดแบบนี้นะครับท่านผู้ใหญ่ใจดีก็จะไม่ว่าอะไรนะก็จะเออเห็นด้วยนะครับนะท่านก็เลยให้พี่เสือมาถามลุงช่างว่าไปถามลุงช่างสิลุงช่างได้รับเงินหนึ่งหมื่นบาทนี้จริงไหมนะครับ
อืม คำตอบคือ
คำตอบคือไม่จริงนะฮะไม่มีการมาให้ลุงช่างแล้วคนขายก็กลับไปพูดว่าไม่เคยพูดเรื่องนี้นะฮะบอกว่าท่านผู้ใหญ่ใจดีนะจำผิดไปฟังผิดมา
อืม
อืมนะท้ายที่สุดก็ยังไม่พูดอีกว่าอ้าวแล้วถ้าไม่ได้ให้ลุงช่างแล้วหนึ่งหมื่นบาทไปอยู่ไหน
อืม
อืม
ก็ยังปล่อยให้เขางมหาความจริงอยู่
ก็ปล่อยให้ทุกคนงงไปต่อนะฮะ
บอกว่าให้ไปสืบเองไปสืบหาเอง
ให้ไปสืบเอง เออ
รู้แล้วจะหนาว
รู้แล้วจะหนาว นะแต่วันนี้พี่เสือเชื่อว่าทุกท่านที่ติดตามนะละครเรื่องนี้คงจะรู้แล้วนะฮะว่า
ครับ
ท้ายที่สุดแล้วใครหนาวนะครับ
ฟังกันยาวๆจะได้อธิบายแบบไม่ต้องไม่ต้องมาถามซ้ำ
ครับ
ครับ
ครับผม
จบในคลิปนี้เลย
ครับผมก็
นะ
นะขอให้ทุกคนนะฮะ รับชมคลิปนี้แล้ว นะน่าจะคิดได้นะฮะว่าท้ายที่สุดแล้ว
อืม
นะใครหนาวนะครับ คุณผู้ชมนะใครหนาวนะ
อืม
ชัดเจนแล้วนะฮะ
หนาวอ่ะ
<laughs>
หนาวอากาศอากาศเท่าไหร่วันนี้
เอฟ ซีรู้แล้วนะนะครับ ส่วนท่านอยากไปหาคำตอบอะไรมากกว่านี้ก็เป็นเรื่องของท่านแล้วนะเพราะถือว่าละครได้จบลงในวันนี้แล้วนะครับ
อ่า ครับ สรุปคือมีการได้ พูดกับ อ่าลุงจมอได้พูดกับผู้ใหญ่ใจดีจริง
จริงๆ
ว่าได้โอนเงินให้กับลุงช่าง
ครับ
แต่มาวันนี้ คนอื่นมายืดอกแทน
อืม
ก็คือลูกชายมายืดอกแทนพ่อว่าพ่อไม่เคยโกหก แต่ก็เอาเถอะ ยังไงลูกลูกกับพ่อยังไงก็ก็ทิ้งกันไม่ได้อยู่แล้วเนาะ
ครับ
แต่ความจริงก็คือความจริงประเด็นนี้ก็ที่อยากเอามาพูดก็คือ ไม่อยากให้เขาต้องไปคิดว่าเออ การที่ไปเชื่ออยู่ฝ่ายเดียวโดยโดยไม่ฟังเหตุผลฝ่ายอื่นเขานะ นะซึ่งผู้ใหญ่ใจดีท่านท่านเป็นคนที่มีวุฒิภาวะ ไม่ต่างจากลุงจมอ นะเป็นตัวอย่างของสังคมอยู่แล้ว แต่อย่ามาพูดเหมือนเอาดีเข้าตัวเองอย่างเงี้ย จริงๆอ่ะควรจะออกมาพูดได้แล้วแหละ เคลียร์ทุก คลิปเคลียร์ทุกคลิปยุติขอยุติ แต่มันก็ไม่จบสักทีเพราะไม่ยอมออกมาพูดสักทีไม่รู้จะเอาหล่อไปถึงไหนนะ เออ ประมาณนี้ครับ
ครับผม
เดี๋ยวเย็นนี้เจอกันในไลฟ์สดนะครับเดี๋ยวจะแชร์ให้หมดเลย
ครับ
ตั้งแต่บ้านหลังแรกยังบ้านหลังสุดท้าย
เตรียมแฉครับทุกหลังเลย
ครับเตรียมแชร์ครับอย่าลืมมาติดตามช่องมนโอมนะครับเยอะๆคืนนี้มาดูกันให้หมดเลย
สำหรับ
เอฟ ซี มันห้าแสนห้าแสนท่านเนี่ย
คืออยู่ในช่องเดิม
ครับมามาอยู่ในช่องผมเลยนะมาดูกันให้นะเดี๋ยวจะเคลียร์ชัดๆให้ฟัง
โอเคครับ
โดยเฉพาะบ้านย่าชีบ้านหลังสุดท้ายว่าได้มายังไง
ซื้อป๊อปคอร์นมา
อ่า
โอ้ยสวัสดีครับ
ครับ